สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมัทุชาธีราคมนะคะ หรือน้ำตาลค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะ วรรณการปราโมทค่ะ หรือเรียกว่าเนยก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ เอ พี เอ Financial News นะคะ รายการที่รวบรวมข่าวสารการเงินนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราจะมีข่าวสารเรื่องใดนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้กับพี่ๆทุกๆท่าน ก็เชิญทุกท่านนะคะ รับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
พี่น้ำตาลเคยซื้อของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้างคะ
ค่ะ ของขวัญที่ซื้อให้กับตัวเองเหรอ ก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะในเนยอ่าส่วนใหญ่ก็ที่ซื้อให้กับตัวเองก็เป็นโปรโมชั่นทำหน้าให้กับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะมีการแบบเติมความสวยความงามให้ตัวเองเติมวิตามินให้ร่างกายนะคะ พี่น้ำตาลเคยซื้อของเล่นที่แพงที่สุดเนี่ย เท่าที่จำความได้เลยนะ
อืม
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นของเล่นเท่าที่จำได้ราคาแพงที่สุดก็คือหลักพันเนี่ยคือบาร์บี้ค่ะในเนย
ถึงของเล่นเนาะพี่น้ำตาล พี่น้ำตาลเคยได้ยินคำว่าของเล่นเงินล้านไหมคะ
จ้ะ
นี่เลยหน้าตา
ค่ะ
Bearbrick ค่ะ
อืม
เราก็จะมีลวดลายในแต่ละตัวที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามคอลเลกชันของเขานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ
อืม
Bearbrick กันดีกว่าในวันนี้นะคะ
ค่ะ ประวัติของ Bearbrick เนาะเอาง่ายๆเลยนะคะก็คือตัว Bearbrick เนี่ยอันดับแรกเราไปทำความรู้จักกันก่อนเลยค่ะคือ Bearbrick นะคะเหมือนเป็นของสะสมค่ะในเนยทุกๆท่านเป็นของที่เป็น collectible toy ค่ะของสะสมนะคะผลิตโดยบริษัท Medicom Toy ค่ะเป็นบริษัทที่ผลิตของเล่นยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเลยเนยโดย Bearbrick เนี่ยเขาเนี่ยถูกผลิตออกมาครั้งแรกนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันหนึ่ง นานไหมถือว่านาน
นานนะ
นานตอนนี้ปีอะไรแล้ว
ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง
ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่เขาผลิตมานะคะ เขาใช้เป็นของแจกในงาน
อืม
คืองาน World Collector เนี่ยของกรุงโตเกียวครั้งที่ สิบสอง เขาเอาไว้ใช้แจกกันเลย คือตอนแรกเนี่ยก็มีการผลิตของเล่นญี่ปุ่นหลายๆอย่างนะในบริษัทของเขาเนี่ย แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นที่น่าสนใจมากที่สุด แล้วก็คนที่ได้รับไปอ่ะ เออ คนที่ได้รับไปเป็นของแบบชำร่วยในงาน เอ้ย รู้สึกว่าแบบมันน่ารักจังเลย มันสามารถบิดได้ บิดคอได้ บิดเอวได้ บิดขาได้ ก็เลยทำให้เกิดความฮิตต้องการของตลาดมากเกิดเนี่ย เป็นไงคะ การผลิตก็เลยกำเนิดเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เลยผลิตออกมาขายเลยค่ะในเนย ก็ถือว่าเป็นของเล่นตุ๊กตาหมียักษ์เอาไว้สะสม
ค่ะ
จริงๆมีหลายขนาด มีหลายขนาด ก็ก็คือจุดเด่นๆของเขาก็คือเป็นตุ๊กตาหมี character ของ Bearbrick เนี่ยจะผสมผสานไปด้วยงานศิลปะแล้วก็ของเล่น คือเขาจะมักจะไป collab กับ ต้องบอกว่าแบรนด์ชั้นนำหรือดีไซเนอร์ชั้นนำดีไซเนอร์ของไทยเนี่ยก็ได้ไป collab กับเขาด้วยนะในต้องบอกว่า
อืม
Bearbrick เนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมในตอนนี้ผลิตมาสองพันหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ถือว่าอีกผ่านมา ยี่สิบ ปีเนาะก็ยังโอ้โห
ค่ะ
Bearbrick เนี่ยผลิตออกมาแล้วไม่ผลิตซ้ำ
อื
อ่า
ม
สมมุติว่าออกคอลเลกชันคือจริงๆเนี่ยมันจะมีคือต้องบอกว่า Bearbrick เนี่ยนะคะเขาจะใช้เป็นพลาสติกแข็งในการผลิตคือตัวของ Bearbrick จะเป็นพลาสติกแข็งใช่ไหมแต่ก็จะมีบางคอลเลกชันค่ะเนยทุกๆท่านที่จะเป็นคอลเลกชันที่ใช้ไม้ขอพูดเรื่องคอลเลกชันก่อนเลยก่อนอื่นเรามาดูก่อนไซส์ขนาดตัว
ค่ะ
Bearbrick เนี่ยไม่ใช่ว่าขนาดของเขาจะมีขนาดแบบเล็กเท่านั้นนะเขายังมีขนาดใหญ่ด้วยนะเราไปดูกันค่ะว่าขนาดของเขาเขาจะแบ่งเป็นยังไงสำหรับนักที่เล่น
ค่ะ อืม
Bearbrick นะคะต้องบอกว่าเขาจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะเนยก็จะมีตั้งแต่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรอย่างนี้เขาจะเรียกมันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็มีหลายแบบค่ะอันนี้เรามาให้ดูเป็นประเภทนะคะอันดับแรกคือแบบ
อืม อืม
basic ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นผลิตด้วยโลหะนะคะโดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นตัว B นะคะคือเป็นตัวคำว่า Bearbrick ค่ะอันนี้ก็เอาไว้ให้นักสะสมเนี่ยสะสมได้มีแค่ตัวเดียวในหนึ่งในหนึ่งในเนี้ยในเนี้ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่เซตแล้วก็ต่อไปก็คือแบบเจลลี่ค่ะน่ารักไหมเนย
อา น่ารัก สีสันสดใสเลยค่ะ
เรามาดูประเภทกันดูสิคะมีหลายสีเลยบางตัวนะในเนยเขาเอาไป
ค่ะ
collab กับดีไซเนอร์ที่เป็นชื่อดังของเมืองนอกเนี่ยแล้วเขาเนี่ยมันมีประวัติด้วยนะบางตัวมีประวัติด้วยนะเขาคอลเลกชันว่า
อืม ค่ะ
first baby ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ตัวในโลกเพราะฉะนั้นหากเนยซื้อไปแล้วเขาไม่ผลิตซ้ำแล้วเนยเอาไปต่อปล่อยต่อในอนาคตถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบ
ยอด ค่ะ ค่ะ อา
pattern เขาก็จะใช้ลาย
ค่ะ
polka dot เอยใช้ลายจุดเอยอันนี้ก็คือเป็นลายซ้ำๆกันบนตัวอันนี้อีกแบบหนึ่งนะคะโอเค
อื ม ค่ะ อา น่ารัก
ก็อีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะจะใช้เป็นคอลเลกชันที่ใช้ธงชาติแต่ละประเทศแบบนี้นะคะก็คือจะใช้เป็นแบบเกี่ยวกับหนังแอคชั่นต่างๆอันนี้เราจะเห็นในบ้านดารานะส่วนใหญ่นะจะเป็นเออจะมีแบบนี้เยอะนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็แบบ
อา ค่ะ
horror ไอ้แบบ horror เนี่ยก็คือจะผลิตแบบรูปแบบแนวหนังสยองขวัญต่างๆเราจะเห็นื
อ
ที่
ม
ที่ฮิตสุดเลยนะในเนยที่ราคาแรงนะตอนนี้คือโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มาแรงมากยิ่งถ้าในเนยมีนะหนึ่งตัวปุ๊บโอ้โหในเนยเอาไปปล่อยต่อภายในไม่กี่ปีคือเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้
อา ค่ะ
Bearbrick ขึ้นทุกวันราคาในเนย
ยอด ขึ้นเร็วกว่าทองไปอีก
นี่ แล้วก็สุดท้ายก็คือ
ค่ะ
artist ค่ะอันนี้แหละที่เขาจะเอาไปให้แบบดีไซเนอร์ต่างๆนะคะมาแบบออกแบบเช่นที่ล่าสุดเลยนะคะก็จะเป็น
อืม ค่ะ
Chanel ค่ะนี่
อื
ครั้งที่แล้วเราฟังกันในเรื่องของ
ม
Channel กันมาใช่ไหมคะเออ
เป็น อีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับพี่ๆที่สนใจในเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
สามารถซื้อไว้หลักพันนะคะ เพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะคะ เขาไม่ผลิตซ้ำแล้ว เพราะฉะนั้นสินค้าที่เรามีอยู่
อืม
Bearbrick ในมือของเราเนี่ยก็สามารถนำมาอัพราคาได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่า
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าลงทุนมากๆเลยสำหรับนักที่เล่นของสะสมนะคะหรือคนที่ชอบตุ๊กตาเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยจะใช้สำหรับเด็กๆเนาะอ่าแต่ว่าตัวแบร์บิกเนี่ยได้ทั้งทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลยทีเดียว
ใช่ ค่ะ ถูกต้องนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะข้อมูลข่าวสารที่นำมาพูดคุยกันนะคะ
อ่ะ ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพบกันใหม่นะคะ ในทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
เวลาแปดโมงสิบห้า
อ่ะ
ถึง แปดโมงครึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลย แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ